どこかで私のこと見てくれてるはず。
ไอ้เฮ้ย เจ็บปวดใจ คือผมยังไม่ได้อ่านมังงะขอขั้นเลยคือผมยังไม่ได้อ่านมังงะเลย แต่แบบผมเห็นดราม่ามาแล้วคือผมชอบเรื่องนี้มากก็เลยคิดว่า อยากจะไปอ่านมังงะแต่มังงะที่ตัวเองอยากอ่านก็เต็มมือไปหมดจนไม่ได้อ่านสักที ก็เลยแบบลืมแล้วปล่อยผ่านปล่อยผ่านปล่อยผ่านไปจนไปเห็นดราม่า แบบมันแปลกจริงแหละไอ้เหี้ยคือมันแปลกเว้ยไม่ใช่เบเฮดไงเข้าใจปะมันก็เลยแบบว่า ถ้าแม่งจะโดนแบบดราม่าโซเชียลถาโถมจนกลายเป็นมีมหรือโดนด่าเละขนาดนั้นอ่ะคือผมไม่แปลกใจเลยเว้ยผมเข้าใจว่าแม่งก็ถ้าแม่งจะโดนด่าแม่งก็สมควรอ่ะถ้าเกิดมันแบบเป็นอย่างนั้นอ่ะแต่แม่งแบบ <laughs> กูเจ็บปวดใจอ่ะไอ้ เรื่องที่กูรักไอ้ทำไมวะ ทำไม เรื่องที่กูรักต้องโดนด่าแต่ก็ไอ้ก็มันก็เรื่องจริงอะไอ้แม่งสมควรด่าแหละ แบบว่าคือเหมือนแบบว่ายังไงอะไอ้แม่งพูดยากอะ ความชอบไหมโอเคยังชอบอยู่ก็มันก็เรื่องปกติเว้ยแต่ว่า พอแบบมันเกิดเรื่องแฟนตาซีขึ้นให้ต้องมาอยู่แบบอยู่เป็นพี่เป็น อยู่สายเลือดเดียวกันมันก็เลยแบบว่า คิดว่าแบบ ต่อให้รู้ตัวแล้วแต่แบบ มันอาจจะไม่ควรอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบว่า น่าเสียดาย น่าเสียดายที่แบบว่าอาจารย์แก ยังเขียนไปทางนั้นอยู่ก็เลยแบบว่าคือผมยังไม่ได้อ่านนะกะว่าจะไปอ่านนี่แหละ แต่แบบเห็นดราม่าคร่าวๆมาแล้วแล้วก็ตอนแรกคิดว่าเล่นหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เห็นแบบมันแบบ โรบี้ชาติก่อนอะไรเงี้ยก็ชอบเซนเซ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย ตั้งดราม่ามาเล่นกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจนไปดูไปดูมาจริงไอ้สัสมันเรื่องจริงด้วยว่ะ ก็เลย เจ็บปวดใจมาก แต่ต้องทำใจยอมรับอะยอมรับชะตากรรมของเรื่องที่หนึ่งชอบเพราะว่า อาจารย์ก็เขียนงั้นอะ เราทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องแบบ เจ็บปวดใจที่เห็นเรื่องที่หนึ่งชอบโดนด่าเพราะแม่งผิดจริง
ルームツアー動画。いい。
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมเผลอไปเห็นในโซเชียลเผลอพลาดเป็นเจอ spoil เหมือนเป็น spoil ช่วงล่าสุดด้วย <laughs> ผมไม่ชัวร์ว่าของจริงหรือเปล่าแต่แบบเห็นไปเห็นเผลอ spoil ว่าชอบขนาด เฮียอันนี้แม่งเจ็บกว่าโดนแฟนๆขับด่าอีกแบบ ทำไม อย่างนั้นแหละครับ ยินดีถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่ผมไปเห็น spoil มาจริงนะ ยินดีกับ คู่คนที่เชียร์คนนี้ด้วยครับ แล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วฝาก บางคนด้วยแล้วกันจริงๆเราไม่ควรไปสนใจหรอกเลิกด่าคะแนนผมได้แล้ว <laughs> คะแนนผมยังไม่ได้ทำผิดเลยเลยอย่าด่าคะแนนผมได้ไหมผมไม่เข้าใจว่าคะแนนผมทำผิดอะไร ผมเจอคนด่าคะแนนเยอะมากซึ่งผมงงว่าเกิดอะไรขึ้นคะแนนผมยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะ ครับแค่นี้แหละอยากระบายเฉย
ん？それで撮影場所は。